โอเคครับกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมา สอนนะครับ วิธีการ เปลี่ยน โอเค เปลี่ยนเวอร์ชั่นของนี้นะครับ ก็ถ้ามีคนขอมาโอ้เพื่อนผมนี่ ก็โอเค ก็นะครับแป๊บนึงกดผิดครับ ก็นะครับ ให้คุณกดมาก่อนนะครับคำว่า play นะครับ ชื่อของคุณใช่ไหมครับ แล้วอย่าเพิ่งกด play นะครับ อีกครั้งหนึ่งกดไปที่ new profile ก่อนนะครับ แล้วอีกครั้งหนึ่ง โอเค เราก็เลือกเลยครับจะเป็นเวอร์ชันไหน มันจะมีเวอร์ชันใหม่ให้มาด้วยนะครับ โอเคครับ ผมก็ใช้เป็น OptiFine โอเค ถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนใหม่ คุณก็จะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ครับ แต่อันนี้กดตรงนี้ อันอินอะไร ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็กด ใช้โปรไฟล์เหมือนเดิม โอเค คราวนี้คุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนอีกทีก็กดเหมือนเดิมเลยครับ โอเคครับ อ้าว ผมก็เล่นอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห ไปต่อ โอเคครับ ก็แค่นี้นะ โอเคครับ แค่นี้อาจจะได้นะครับ โอเคนะครับ กดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ